จ้ะ อ่ากะสิมีอยู่หั่นแหละเนาะพ่อเอกเนาะอ่ะจ้ะ สาธุเด้อให้ได้ขายได้เร็วๆคือเพิ่นตั้งใจเด้อจ้ะอ่ะนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ
หลายๆคนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่เดินทางไปหาลูกเต้ามีหลากหลายความรู้สึกพยาพาน บางคนก็คิดฮอดคิดถึง บางคนก็ไปด้วยความม่วนความซื่นแต่บางคนก็ไปด้วยความที่ว่าเป็นทุกข์ใจหลายไปหาหม่องเพิง
แม่น หาทางออกบ่ได้จั่งซี้ก็คิดฮอดลูกฮอดเต้ามา
แม่นค่ะ อ่า แต่ว่าก่อนเฮาสิเว้าคลิปนี้ก็ต้องอ่าบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
แต่สำหรับคุณแม่ท่านนี้คือว่าเพิ่นเชื่อเต็มหัวใจพ่อใหญ่คำผาน
อืม
เมื่อวานนี้เฮาได้มีโอกาสเข้าไปเบิ่งคลิปในช่องของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งอ่าเพิ่นเดินทางไปหาลูกเต้าเพราะว่าอีหยังเพิ่นว่าจั่งใดโอ้ยแม่มีทุกข์ทุกข์ใจหลายจังซี่แหม
อืม ทุกข์ใจแรง
ทุกข์ใจหลายเป็นหนี้เป็นสินแม่นบ่
อืม
แล้วก็อยากขายบ้านบ่
อืม
บ้านนี่เป็นบ้านอยู่ไสก็พ่อใหญ่ผาน
บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณยายเพิ่น
ค่ะ
อ่า อยู่ที่เพิ่มสิน อ่า ถนนวัชรพล
กรุงเทพพุ่นน่ะ
พู้นแหล้ว สายไหมพู้นแหล้ว
เอาเพิ่นเดินทางมาจากกรุงเทพพุ่นบ่
บ่ เพิ่นน่ะอยู่ปางกู่ อยู่ศรีสะเกษนี่ล่ะ
ศรีสะเกษอ๋อ
เอ่อ ห่างจากบ้านน้องก็ประมาณจักแปดสิบโล
เป็นคนศรีสะเกษแต่ว่าบ้านหลังสิขายนี่อยู่กรุงเทพว่าซั่นเถาะ
แม่น อืม อืมหมู่น้องหมู่นุ่งเพิ่นก็
แล้ว ค่ะ
อั่น ไปหาลูกสาว ไปหาลูกสาวให้แหน่ ไปหาลูกสาว
อืม
เออ ให้ลูกสาวช่วย
ค่ะ
อ่า ซึ่งน้องเพิ่นจั่งซี้ก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเรานี่ล่ะ
อื
เออ เห็นจากหลายๆคลิปก็
ม
เออมีคนแบบกรณีคล้ายๆกันนี่แหม
ค่ะ
ขายที่ไปใช้หนี้
ค่ะ
เออหรือว่าอยากสอบเลื่อนตำแหน่ง
อืม
เออสอบหลายเทื่อแล้วจน
อืม
จนเอาขอเป็นเทื่อสุดท้าย เออลองเบิ่งกันน่ะ
ค่ะ
บารมีน้องอุ๋งอิ๋ง ขอบารมีน้องอุ๋งอิ๋งช่วยกะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เห็นผู้ประสบความสำเร็จจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็เลยมาคือกัน
อืม อืม
เออ สำหรับบ้านถือว่าบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
เพิ่นบอกว่าติดกับถนนใหญ่
ค่ะ
เออ แล้วในกรุงเทพอะ ที่น่ะมัน มันแทบสิแตะบ่ได้เลยเด้
อืม
เออ แล้วนี่บ้านพร้อมที่ดิน ที่ดินเกือบ เกือบหนึ่งไร่พี่น้อง
ค่ะ
สามร้อยเท่าไหร่นะ สามร้อย
สามร้อยยี่สิบสาม ตารางวาบอกเพิ่นว่าว่าเท่าใด
เออสามร้อยยี่สิบสาม ตารางวา
อืมจำผิดจำถูกเนาะพี่น้องเนาะเกือบหนึ่งไร่นั่นล่ะอะ
อืมเกือบเกือบไร่ สามงานกว่า
ค่ะ
เออ แล้วโตบ้านนี่เพิ่งสิรีโนเวทมาใหม่ๆ เออซึ่งหนี้สินผมเชื่อว่าก้อนหนึ่งที่ใหญ่ๆก็สิมาจากการรีโนเวทบ้านนี่ล่ะ
สวยงาม ค่ะ
เออ แต่ว่าเพิ่นสิรี รีโนเวทเพื่อหยังจั่งซี้แหม
อืม
เออ เพื่ออาศัยหรือว่าสิเพิ่นตั้งใจว่าสิขาย แต่ว่ามันขายบ่ได้
เอ้า ขายบ่ได้เพิ่นสิขายราคาเท่าใดจั่งสิขายบ่ได้พ่อใหญ่ผานมันสิขายยากปานนั้นบ่อยู่นี่
โอ้ย ขายมันขายบ่ยากดอกผู้ขายนั่นน่ะ
อืม
ผู้มาซื้อนี่แหล้ว
อ๋อผู้มาซื้อมันยากนำผู้มาซื้อว่าซั่นเถาะ
เออ
เอาเพิ่นสิขายจักบาทจั่งว่าซั่น
เพิ่นสิขายนั่นในใจเพิ่นนั่นอยากได้ยี่สิบล้าน
อ
อืม ข้อืยลอกคำเว้าเรามาเลยเด้
ม อืม
แต่ว่าเราน่ะสิขายยี่สิบเอ็ดล้าน
คือตั้งราคายี่สิบเอ็ดล้าน
เออแต่ว่าข่อยสิขายยี่สิบล้าน
แต่ว่าในใจนี่ตั้งอ่าตั้งไว้ในใจนี่ยี่สิบล้าน
เออเว้าออกมาพร้อมแล้วล่ะเราว่าแล้ว
อ่า คือว่าในใจน่ะยี่สิบล้าน แต่ว่าเว้าออกปากว่ายี่สิบเอ็ดล้าน
เออ เออก็คือ
ก็คือว่าลดหนึ่งล้านนั่นแหละพี่น้อง
เจ้าสิต่อก็ต่อ
อ่า
เออข้าเจ้าต่อข่อยก็สิลดให้เจ้าล้านหนึงข้าเจ้าบ่ต่อข่อยก็สิขายยี่สิบเอ็ดล้านแต่ว่าในใจข่อยอยากขายยี่สิบล้าน
อืม โอ
คุณแม่เราว่า
้ จังสั่นแม่นบ่
อืมนั่นล่ะมาให้ลูกสาวซอย
อ่า
บัดที่นี่มองมองค่ายแม็กที่บัดที่นี่
ค่ะ มองได้ละบัดนี้
อ่ากับปกติเนาะเพิ่นก็หลายๆคนถ้าลักษณะแบบนี้ขายที่ขายทางเพิ่นก็สิเอาโฉนดที่ดิน
ค่ะ ค่ะ
เอารูปเออเอาสิ่งก่อสร้างที่เฮาสิขายนี่
อืม
เออมาให้น้อง
ค่ะ
เออจับให้น้องบายให้น้องเซ็นอิหยังก็ว่าไปละเออแล้วบัดที่นี่
อืม
อันช่วงยื่นให้นั่น
ค่ะ เป็นรูปบ้านแม่นบ่
เออ เออเป็นรูปบ้าน
อ่า เพิ่นถ่ายเอกสารมาเป็นรูปบ้าน
หกที่นอนโอ้ยหกห้องนอน
หกห้องนอน
เออ ห้าห้องน้ำ ห้องโถงอีก
บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
โอ้หกห้องนอนเนาะ
หกห้องนอนก็สิบ่ซ้ำเหยียบซ้ำคฤหาสน์พุ่นบ่พ่อใหญ่ผาน
อืม
แต่ว่าเฮาเบิ่งจากในรูปภาพเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นบ้านที่สวยงามพี่น้องเกือบหนึ่งไร่เนาะ
หลังใหญ่ อืม
อ่าเกือบหนึ่งไร่สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับผู้ใดสนใจว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่คำผาน
อืม
มีเงินหลายจังซี่ก็ติดต่อคุณแม่เพิ่นไปได้เพิ่นฝากเบอร์โทรเข้าไปเบิ่งในคลิปของพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจได้อ่าเพิ่นลงคลิปไว้พ่อเอกเพิ่นลงคลิปไว้
อืม อืม
แล้วบัดทีนี้ข่อยคือเข้าไปเห็น
อืม
อ่ามีบางช่วงบางตอนแม่นบ่หลังจากที่ว่ายื่นรูปภาพบ้านนี่ล่ะให้กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงจับให้ลูกเต้าจับแล้วแม่นบ่เพิ่นขอจับมือหมานของน้อง
แม่น อืม อืมก่อนที่สิจับนั่นยื่นให้นั่น
อืม อ่า
คุณแม่สวัสดีคุณลูก
อ่า
เออคุณลูกก็รับไหว้แล้วก็บอกว่าคุณแม่ เออ อันเพิ่นคือจังสิเอาใส่หัวนี่นะ
อื ม เอายกเอายกมือน้องใส่หัว
เอออธิอธิบายน้องอะจับอันอันบ่บ่ทันได้จับดอก
แต่ว่า ค่ะ
<laughs> ไหว้กันนั่นน่ะ
อืม
เออสิเอาใส่หัวน้องเลยว่าบ่ต้องเอาใส่หัวเด้อแม่อ๋อไหว้ซื่อๆบ่แม่เพิ่นก็ว่าเนาะ
อืม น้องว่าน้องย้านบาป
เออที่จริงแล้วบ่ต้องไหว้น้องก็ได้น้องก็ว่าจังซี่ล่ะเออแต่ว่าเมื่อไหว้แล้ว
ค่ะ อืม
ก็ว่าแม่นเว้ากันเข้าใจแล้วเด้
อืม
เออก็ว่า <laughs> มันก็อะจับขอจับมือได้บ่น้องก็ว่าจับได้จ้าก็ก็จับก็หยังแล้วก็
อืม อืม
อันบัดบัดจับได้แล้วบัดนี้ว่าแม่ก็ไหว้ลูกสาวอีก
อืม เราลืมข้าว
เออลูกสาวก็ไหว้อีกไหว้กันไปไหว้กันมาหลายต่อหลายรอบแต่ว่านี่บ่แม่นเคสแรกเด้
อ่าเราลืมข้าว ค่ะ
หลายๆคนระดับแบบ คนสูงอายุเลยล่ะเจ็ดสิบแปดสิบจังซี่มากก็
ค่ะ
สิเห็นว่ากับมีการเอ่อยกมือไหว้น้อง
บางคนก็ยังยกมือไหว้น้องเนาะพี่น้องเนาะ
เออแม่น
ซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ว่าบ่อยากให้ยกมือไหว้เพิ่น เพราะว่าด้วยความที่ว่าน้องอายุยังน้อยอยู่
อืม
น้องเป็นเด็กน้อย แล้วก็คุณแม่เพิ่นอายุหลายแล้วน้องก็ว่าน้องย้านบาปจั่งซี้เนาะ
อืม
แต่สำหรับทางด้านของ
อืม
เอฟ ซี แม่จั่งซี้เพิ่นก็จั่งใดล่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่ผาน
ตอนนี้คือมองมองว่าน้องนี่คือ คือสิว่าจั่งใดล่ะ เหนือเหนือคนธรรมดาขึ้นไปอีกจั่งซี้นะถ้าเว้ากันแบบ
อันนี้คือความเชื่อพี่น้อง
อันนี้คือความเชื่อ
อันนี้คือความเชื่อเนาะ
เออ เอาแต่ท่านเพิ่นสิอั่นผู้ใดเดือดร้อนอิหยังเพิ่นก็สิมาหาลูกสาวมาให้เซ็นให้มาให้จับมือมาขอพรขอหยังติ
ค่ะ ค่ะ
จั่งซี้แหมเพิ่นก็ต้องมองน้องแตกต่างออกไปจากคนธรรมดาอยู่แล้ว เออปกติเออถ้าเพิ่นไปหาพระหาเจ้าจั่งซี้เฮาก็เฮาก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแม่นบ่
ค่ะ อืม
เออ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็มาหาลูกสาวจั่งซี้เพิ่นก็ต้องมองว่า
ค่ะ
เออน้องนี่บ่ธรรมดา
อืม
เออก็เลยได้เห็นภาพแบบนี้
ค่ะ
หลายต่อหลายครั้งนั่นล่ะ อืมนั่นล่ะ
อืม
เอาหลายๆคนก็สมความมุ่งมา่ปรารถนาแต่ว่าสิสมอ่ามุ่งมา่ปรารถนาทุกคนบ่อันนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ค่ะ ก็แล้วแต่บุญวาสนาของผู้ที่ขอนำว่าซั่นเถาะพ่อใหญ่คำผานแม่นบ่ล่ะ
เออ แม่น เออ
อ่าบางเทื่อข้อยก็เมื่อยนำน้องเดะ จักผู้ใดสิขออิหยังแหน่แม่นบ่
อืม
จักสิ อ่า ขอให้เฮ็ดงานได้ จักสิขายที่ จักสิอิหยัง แต่ว่าก็คือความเชื่อส่วนบุคคลนั่นล่ะพี่น้อง
อืม อืม
อ่า นั่นล่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงช่วงนี้เนาะ เราก็ อ่า เป็นช่วงปิดฤดูกาลพ่อใหญ่ผาน แต่ว่าคือจั่งพ่อเอกว่าน้องอาจสิบ่ได้อยู่บ้านซุมื้อ
ว่าพ่อเอกว่ามินิปีนี้บ่หลายดอก
อืม
บ่หลายส่ำปีที่แล้ว เพราะว่าปีที่แล้วนี่ไปเสดิร์ดแบนด์งานหลาย
ค่ะ อืม
เออ แต่ว่าปีนี้เพิ่นล็อกไว้ถ้าถ่ายหนังค่ายอ้อ
ค่ะ
เออนำนั่นล่ะ เอ้ากลับมาอ่ารอลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะเออว่าหนังค่ายอ้อนี่
ค่ะ
ถ่ายทำเสร็จตอนใดแล้วสิได้ฉายอีหลีบ่พฤศจิกานี่แหม
ค่ะ
เออ เออ นั่นล่ะ เอ้าน้อยในหลายอาชีพนี้แล้วก็สิได้ไปซื้อของเด้ไปตลาด
ไปตลาดเฮ็ดหยัง
วันเกิดวันเกิด
วันเกิดผู้ใดอีกล่ะ
วันเกิดข่อยนี่แหละ
วันเกิดเจ้าจั่งใด วันเกิดเจ้ามันเดือนมีนาพู้นพ่อใหญ่ผาน
เอาข่อยมีหน้ากับแมนอยู่แต่ว่าข่อยนัดหมู่นัดพวกไว้แล้ว เออข่อยเว้ากับหมู่กับพวกไว้แล้วว่าบัดที่นี่ข่อยสิจัดงานวันเกิด เออก็ให้หมู่ให้พวกมากินอยู่บ้านอยู่ซองได้เลย
อ้าว โอ๊ย
อืม
แนวใดเจ้าคิดอยากเกิดเดือนใดเจ้าก็สิเกิดซั้นบ่เดี๋ยวนี้
เอาข่อยเกิด เดือนมีนาอันนั้นมันเดือน
อืม
แต่ข่อยบ่ได้ถือเอาเดือนข่อยถือมือ
เจ้าสิ ถือมื้อ
เออข่อยเกิดวันพฤหัส
เอามื้อนี้มันวันพุธ
เออมื้ออื่นห่วยไปซื้อของมื้อแลงนี่แม่
โอ๊ย ปวดหัว
เอออาทิตย์หน้าก็จัดอีกเนี่ยบอกเพื่อนไว้แล้ว
โอ๊ย คือว่าบ่ได้จัดตามเดือนเกิด จัดตามมื้อเกิด
จะตามมือเกิด
โอ๊ย โอ๊ย ตายตายตายแบบนี้
อืม
แย่อยู่ดอก เอ้า เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เอามาฝากพี่ตอนน้อง
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เพิ่นว่าบางครั้งไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อืม
เชื่อแล้วบ่เห็นให้ผู้ใดเดือดร้อนก็บ่เป็นหยังพี่น้อง
อืม
แม่นบ่
แม่น
อ้าว
ถึงแม้ว่าอ่าผู้ที่มาขอน้ำน้อง
ค่ะ
เอ่อบางคนก็ประสบความสำเร็จ หรือว่าบางคนที่บ่ประสบความสำเร็จก็บ่อยากให้ว่าให้น้อง
ค่ะ ค่ะ
เออก็คือนี่ล่ะมันมันก็ต้องคิดเบิ่งเด้เออน้องเอาเฮามองว่าน้องมีบุญ แต่ว่า
ค่ะ
ผู้ไปขอนี่บุญมีบ่จังซี่แหมเออบุญมันฮอดว่างฮอดหม่องสิได้ขายได้อันนี้ไปจังซี่นะเฮาก็บ่แม่นอันนี้เพราะว่าเห็นหลายๆคนก็ว่า
อืม อืม
เออ บ่บ่อยากให้อัน อันนี้บัดยามข้างเที่ยเฮ็ดหยังบ่ได้ขายบ่ได้จั่งซี้ย้านว่าให้น้อง
อืมเพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นเข้าใจอยู่
อืม อืมเพิ่นบ่ว่าต้องเข้าใจ
นั่นล่ะบ่แม่นว่าทุกคนที่ขอบ่ว่าสิขอกับผู้ใดก็ตามล่ะขอกับพระกับเจ้ากับผู้ใดก็ตาม
อืม
มันก็บ่แม่นว่าเฮาสิประสบความสำเร็จเสมอไปคัซั้นคนก็ไปขอเลขสู่งวดหั้นตัวพ่อใหญ่ผาน
อืม
แม่นบ่ล่ะเอาจังซั่นพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ